ก็คือเวลาที่เขาแท้งเนี่ยมักจะแท้งถึงแม้จะแท้งเองก็ตามนะมักหรือว่าไปทำแท้งก็ตามเนี่ยมันก็จะมี ชิ้นเนื้อหลุดออกมาแบบมักจะครบนะฮะ แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะต้องกินยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อที่ผมมักจะ พูด ให้ฟังก็คือตัวออกเมนตินนะกินเช้าเย็นซื้อมา15 เม็ดกินได้7 วันเพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยตอนที่เราแท้งมันจะมี ascending infection มีการติดเชื้อเข้าในโพรงมดลูกแล้วก็ โพรงมดลูกยังไม่เท่าไหร่เพราะเรามีเลือดออกตลอดเวลาใช่ไหมฮะเลือดออกไป ก็จะขับไปแต่ว่าตัวท่อนำไข่ พอติดเชื้อมันจะเกิดผิวของมันจะขรุขระทำให้เวลาเราตั้งครรภ์ครั้งต่อไปมันจะเป็นท้องนอกมดลูก อันนี้ก็สิ่งที่เราต้องกินต้องคำนึงถึง เรื่องของการที่เราจะต้องกินยาฆ่าเชื้อเราก็เฝ้าสังเกตว่า มีปัญหาอะไรไหมระหว่างที่เลือดออกเนี่ยเฝ้าสังเกตก็คือ ถ้าเกิดเลือดยังออกเยอะหรือปวดท้องร่วมด้วยเนี่ยก็มักจะ แท้งไม่ครบก็ควรจะไปโรงพยาบาลถ้าเกิดว่าเลือดออกไม่เยอะแต่ว่ามันเลือดออกนาน และอายุครรภ์มากกว่านี้อายุครรภ์ที่พูดมาคือ6 สัปดาห์ใช่ไหมอายุครรภ์มากกว่านี้ก็ควรจะมีชิ้นเนื้อออกมากกว่านี้ แต่ปรากฏว่ามันไม่ออกหรือว่ามันออกมาน้อยออกมาเป็นเลือด แทนที่จะมาเป็นถุงอะไรเงี้ย เราก็ควรไปตรวจเพราะมีหลายเคสที่เราตรวจแล้วเจอแท้งค้างก็คือจริงๆแล้ว ชิ้นเนื้อยังไม่หลุดออกมา